สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนด้วยนะครับ เอาไหมเทส สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม World of Tanks กันนะครับ ซึ่งในวันนี้นี่เรามีรถถัง tier เก้านะครับจากการบริจาคของคนที่นั่งอยู่ข้างหลังผมนั่นเองนะเอาโชว์มือหน่อยทักทายโอเคนี่เห็นไหมเป็นคนที่บริจาครถถังคันนี้มาให้ผมเล่นนะครับ เป็นรถ tier เก้านะของสหภาพโซเวียตนะต้อง ต้อง accent หน่อยเดี๋ยวแม่งหาว่ากูออกเสียงไม่ชัดเจน โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่า ว้าวสุดยอดไปเลยรถถัง เอ้ยนั่นมันรถเฮียอะไรวะนะทำไมปืนมันยาวอะไรขนาดนี้ได้เวลาขึ้นกระบวนแล้ว โอ้ my friend กูไปทางไหนกันวะเนี่ย กูไปด้วย my friend โอ้โหไอ้เฮียนี่มัน นี่มันรถอะไรวะเนี่ย ปืนแม่งโคตรยาว ยาวและใหญ่มากไอ้ว่าไงเพื่อน คุยกันหน่อย
Moving out.
ไอ้เพื่อน
Order received.
โอ้ นี่คือข้าวโพด ข้าวโพดห่านี่กล้วย นี่คือกล้วยที่เป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าเปรต เป็นสายพันธุ์เปรตที่หาได้ยากมาก เป็นต้นกล้วยที่มีเฉพาะในเกมนี้ เพราะว่าของจริงนั้น กล้วยคงไม่สูงขนาดนี้ นี่คือต้นกล้วยที่หายากมากในพื้นที่แอฟริกา ซึ่งที่จริงแล้วควรที่จะมีแต่กระบองเพชร และโอ้ โอ้ นั่นมะพร้าว โอ้ my god นี่ต้นมะพร้าว เป็นมะพร้าวที่สูงมาก เพราะว่ามันสูงกว่าภูเขาลูกนี้ นี่คือมะพร้าวที่ไม่มีลูก เอาอะไรไอ้เหี้ยนี่มัน อื้อหือมึงก็แอบอะไรขนาดนั้น จะยิงทางไหนดีวะ ซ้ายขวามาหมดเลย อ้า ไอ้อยู่หลังหินซะด้วยไอ้สัส รู้ดีนะมึง ทำมันรู้ดี เป็นมวยเป็นงานตลอด เฮ้ย ตรงนี้เรายิงมันได้เว้ย เราเตี้ยกว่า หลบ ไอ้สัตว์หลบ เฮ้ย โอ้โห แม่งมันกำลังเผชิญหน้ามันเลยจ้ะโอ้ตัว ไอ้เหี้ยกระสุนยิงไม่เข้าวะ ไอ้เหี้ย โอ้โห มันมันอยากเล่นด้วยนะเงาเหรอ แม่งยิงตรงไหนมันวะเนี่ย เฮ้ย อืม มึงโกงกูทำไมกูยิงไม่เข้าอยู่คนเดียววะ บ้าบอใช่ไหม กูจะตายอยู่แล้ว โอ้
I'm going.
โอ้หน้าหลังเลยสัส มาเรากลับมารถถังของกูเองละทีนี้สบาย สวัสดีผมคือรถถัง ใช่แล้วเมาไม่ผิดหรอกมันคือรถถัง เป็นรถถังที่สุดยอดมากๆเลย มีไม้ตะเกียบอยู่ข้างหน้าด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮียนี่รถอะไรเนี่ยกูนึกว่ารถสลิงไง <laughs> So good my friend มึงส่องแล้ว ส่องดาวอะ มีดาวไหมเนี่ย โอ้ยมีนกมีนกสองตัว Hello my friend.
Sir, yes, sir.
Hello my friend.
กระโดดเลย ไอ้เหี้ย มันเหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย